สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ก็ให้ชื่นใจนะครับด้วยสายฝนใครที่แบบร้อนๆนะฮะก็ให้ได้ยินได้เห็นสายฝนบ้างนะครับโอเควันนี้ ตรงกับวันพุธนะครับที่ 26 นะครับก็เข้าปลายเดือนแล้วนะฮะส่วนวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับวันนี้เรียกว่าวันอายกรรมพรายนะครับเป็นดีถีร้ายดีถีก็เหมือนกับว่าฤกษ์ยามมันร้ายด้วยนะครับจากนั้นจริงๆก็ไม่ค่อยเหมาะกับการทำการมงคลสักเท่าไหร่นักนะถ้าไม่จำเป็นก็เลี่ยงๆไว้ก่อนก็ดีนะครับรวมไปถึงท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับพยายามมีสมาธิมากๆเพราะว่าบางคนอาจจะจำเป็นต้องทำอะไรก็ตามนะครับมันจะมีเรื่องที่มันวุ่นวายนะครับเรื่องที่มันไม่ค่อยสะดวกเรื่องที่อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมีปัญหานะครับในช่วงวันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะต่อมานะครับเรื่องของ ไม่มีเลิกนะครับแล้วก็เอาดีนี่ก่อนนะฮะเรื่องของ เดือนกุมภานะครับมีอยู่4ราศีนะครับ เดือนกุมภาหลังตรุษจีนนะครับก็เหนื่อยแต่คุ้มดวงเฮงนะครับมาเหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแต่คุ้มแปลว่ามันจะมีอยู่4ราศีที่ชีวิตในช่วงเดือนกุมภาโอ้โหวุ่นวายนะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะแล้วก็ต้องแก้ปัญหาต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็มีกิจกรรมไม่ต้องคิดเครียดพอสมควรแต่ว่ามันมีทำแล้วสำเร็จทำแล้วแก้ได้แล้วก็มีอะไรดีๆกลับมาเรื่อยๆมีอะไรเฮงๆหรือมีคนช่วยเหลือหรือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรก็ได้นะครับเนี่ยมี4ราศีก็ลองไปฟังดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับก็พิมพ์ตามเนี่ยนะครับว่า4ราศีเดือนกุมภาดวงดีเหนื่อยแต่คุ้มนะครับแล้วก็เลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะเลข1นะครับที่ใช้ได้นะเลข9นะครับที่ใช้ได้นะเลข7นะครับและสุดท้ายคือเลข5ครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับ อ๋อเลขที่ไม่ถูกโฉลกบอกนะเลข0นะครับ ส่วนสีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้นะครับ อ่ะสีแรกนะครับไล่สเต็ปไปเลยนะครับที่เราใช้กันแล้วก็ใช้ได้นะครับมีดังนี้ สีแรกครับคือสีดำนะครับสีที่2นะครับที่ใช้ได้คือสีขาวนะครับสีที่3ครับคือสีแดงนะครับแล้วก็สุดท้ายคือสีส้มนะฮะวันนี้เลี่ยงสีชมพูนะครับสีเดียวนะครับมันมีคำถามนะครับเพื่อนๆถามมาว่า ทำไมสีนะครับหรือเลขเนี่ยแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับดวงรายวันแบบนี้นะครับทำไมอาจารย์ไม่เหมือนคนนี้นะครับแล้วทำไมมันก็น่าจะเป็นตำราเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามันเป็นโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันเลยนะครับมันมีเงื่อนกลข้อหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะคือแต่ละสีแต่ละเลขนะครับแต่ละวันเนี่ยนะมันจะมีเลขบางเลขเน้นเรื่องเงินนะครับเลขหรือว่าสีบางสีเน้นเรื่องงานนะครับแล้วก็ สีบางสีในเรื่องความรักสีบางสีเรื่องโชคลาภสีบางสีเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาให้ราบรื่นนี่คือมันเป็นเงื่อนกลจุดนี้ฉะนั้นอาจารย์แต่ละท่านนะก็จะมองมุมมองต่างๆนานาที่มี วิจารณญาณต่างๆนะครับที่แตกต่างกันนะครับแต่โดยรวมแล้ว ก็เรียกว่าแต่ละเลขและแต่ละสีนะครับก็ถูกต้องนะครับตามหลักแล้วก็ ใช้ได้นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับค่อนข้างจะเป็นมงคลนะครับเรียกว่าเหมือนกันหมดแหละนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าอาจารย์บางท่านวันนี้เน้นเรื่องของแก้อุปสรรคหน่อยดีกว่าโดยใช้สีแล้วก็ตัวเลขแบบนี้นะครับหรือว่าบางอาจารย์ท่านบอกว่าเอาเรื่องของการเงินดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองแต่ว่าเป็นเลขมงคลได้ใช้ได้ทั้งนั้นแหละนะครับส่วนของผมก็จะใช้มองว่าอุปสรรคของวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอา จะเรียกว่าสีมงคลหรือว่าเลขพวกนี้เอามาแก้ทางนะครับแล้วก็เสริมในเรื่องอะไรที่ช่วงนี้ครับคนมีจุดนั้นจุดนี้อ่อนเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะเติมเรื่องนั้นนะครับช่วงนี้คนเงินนะครับพร่องนะฮะก็โอเคก็เน้นสีมงคลเกี่ยวเรื่องเงินทองอะไรสักหน่อยประมาณนี้นะฮะฉะนั้นมันเป็นแล้วแต่ว่า วิจารณญาณแต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นสีมงคลใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับโอเคนะก็คงจะไม่มีอะไรนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังในของการขับรถนิดนึงนะแล้วก็ผมก็ได้ทำคลิปน่าจะได้ฟังกันเนาะเรื่องของ ภัยทางรถนะครับจะได้ไหมฮะยานพาหนะต่างๆนานานะครับในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศทางเรือนะครับแล้วก็เรื่องของโรคซึมเศร้าของคนใกล้ตัวเรานะครับหรือว่าตัวเราเองด้วยนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูแลสร้างกำลังใจให้ตัวเองให้มากๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ปลอบใจนะครับพยายามถ้าคุณจะต้องคุยอะไรกับใครพยายามปลอบใจเขาแล้วก็พยายามคุยดีๆนะครับการแก้ปัญหาหรือจะตำหนิอะไรใครก็ใช้คำตำหนินะครับเลือกคำนิดนึงนะฮะบางทีมันจะไปเสียดแทงสะเทือนใจเยอะเกินก็มีเนาะบางทีแค่สะกิดนิดนึงมันก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ต้องแบบโอ้โหเสียดแทงแบบฆ่าให้ตายไปเลยนะฮะคือต้องจดต้องจำประโยคนี้ฝังจำไว้จนตายนี่คือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับบางทีมันก็เรียกว่าแต่ละคนก็มีความรู้สึกนะครับแตกต่างกันนะครับแล้วอ่อนแอในเรื่องจิตใจแตกต่างกันนะครับบางทีเราไปเจอคนที่เขาอ่อนแอทางใจแล้วก็เจอเรื่องกระเคาะซ้ำกระหน่ำซ้อนเยอะแยะแล้วเราไปตำหนินะครับหนักๆเขาอีกบางทีเขาอยู่ไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าเมตตากันเยอะๆเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดวง12ราศีกันครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่ราศีปูกรกฎก่อนนะครับเป็นปูที่วันนี้มีความมั่นคงขึ้นนะครับก้าวขาก้าวย่างทำสิ่งใดก็ตามนะครับโอเคมีอุปสรรคทั่วๆไปนะครับแต่ว่าจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการลุยงานเหมาะกับการเคลียร์งานเหมาะกับการดำเนินงานยากๆให้ง่ายขึ้นแล้วก็เหมาะกับการทำงานตาม เรียกว่าผู้ใหญ่ใช้ไว้วานหรือว่าตามหน้าที่ของเรานะครับให้เต็มที่ได้วันนี้เรียกว่าเป็นวันที่อุปสรรคมาแต่ว่าปัญญามีแล้วก็มีวิธีที่จะจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาได้ดีขึ้นนะครับในช่วงวันนี้นะผมว่าผู้ใหญ่ต้องระวังถ้าต้องระวังนะระวังผู้ใหญ่นะครับท่านจะทำให้เราหงุดหงิดได้หรือว่าใช้ไว้วานทำอะไรที่เรารู้สึกมันไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยที่จะเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยอยากทำนะประมาณนั้นฉะนั้นวันนี้ผมว่าทำตามหน้าที่แหละนะครับวันนี้หน้าที่คืออะไรก็ทำสิ่งนั้นนะครับอย่าคิดอะไรมากกว่าหน้าที่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้คิดอะไรแบบสร้างสรรค์นะบางทีคุณคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมติว่าถูกใช้ไว้วานให้ทำอะไรก็ตามก็ทำตามหน้าที่ตามปกติไปนะครับแล้วก็มีสมาธินิดนึงเพราะว่ามันจะมีดวงหลุดตกหล่นได้ง่ายๆนะครับหรือว่าขี้หลงขี้ลืมบางทีอาจจะมีอะไรพลาดแล้วก็คนนะครับรู้การประสานงานมีปัญหานะครับในช่วงนี้คุยกับใครรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วก็งงว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องหรือเราฟังไม่รู้เรื่องนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะงงๆในการประสานงานในการคุยแล้วก็ในการสื่อสารกันหน่อยเนาะต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับในระยะนี้นะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของได้เงินพิเศษพิเศษแต่ว่าเป็นเงินร้อนนะครับช่วงนี้ถ้าคุณได้เงินพิเศษอะไรก็ตามให้รู้ว่าเป็นเงินร้อนคือสมมติว่าปกติค่าใช้จ่ายคุณสักเดือนละ 10,000 ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็มีเงินพิเศษเข้ามาเป็น 15,000 นะฮะแต่ไปมาเดือนนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายพิเศษพิเศษอีก 5,000 นะครับก็กลายเป็น 15,000 ก็หมดเลยนะฮะฉะนั้นช่วงวันนี้หรือว่าช่วงที่เหลือนะครับก็ให้รู้ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาค่าใช้จ่ายที่มันบางทีทั้งจำเป็นไม่จำเป็นมาพร้อมๆกันฉะนั้นเราก็ต้องคัดกรองดีๆอะไรที่ควรซื้อกับไม่ควรซื้อในช่วงวันนี้เป็นพิเศษนะพยายามว่าบริหารนะครับให้มันพ้นนะครับวิกฤตให้ได้เพราะว่าบางทีในช่วงเดือนถัดไปนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือว่าหมุนเงินพอสมควรนะโอเคต่อมาเรื่องของ ความรักนะฉะนั้นใครที่มีรักนะครับในช่วงนี้ก็บอกว่าความรักเป็นช่วงนี้ความรักต้นร้อนนะครับอาจจะเจอใครที่แบบปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็มีดีเกณฑ์เรียกว่าได้เสียปุบปับฉับพลันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็นทุกคนนะครับบางคนโอ้โหวัยแบบมันไม่ได้ต้องการสิ่งนี้แล้วนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในสิ่งนี้แต่ว่าถ้าใครที่แบบวัยยังมีส่วนสิ่งนี้อยู่และดันอยู่ในราศีนี้ก็โอเคครับช่วงวันนี้หรือช่วงนี้นะครับดูแลเรื่องของกายใจวิเศษด้วยนะครับป้องกันดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องโดยรวมนะครับเรื่องของความรักก็เป็นวันที่ บางทีแฟนมีเรื่องร้อนใจมาให้มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีปัญหานะครับมาปรับทุกข์นะครับปรับทุกข์กันและกันช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยในเรื่องของงานและก็เรื่องของการเงินนะครับก็ดูคุยกันดีๆแล้วกันแล้วก็อย่าเพิ่งไปทะเลาะกันนะฮะบางทีเราก็อยากสอนว่าเขาควรทำสิ่งนั้นเขาควรทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยนะครับโอเคนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับหนึ่งในเรื่องของการปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวนะครับแล้วก็ปวดฟันเสียวฟันครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวเจ็บคอเรื่องของมีเสมหะนะครับแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้มึนศีรษะหรือกับไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวนะครับใครฉีดวัคซีนช่วงนี้ต้องระมัดระวังพิเศษด้วยนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงวันนี้นะคนราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ จะว่าไปเนาะมีความตั้งใจจะทำอะไรหลากหลายอย่างครับแต่ว่ามันได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเครียดๆหรือกดดันหน่อยเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับค่าใช้จ่ายกับลูกหลานอะไรพวกนี้ครับมันสูงขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอยาก speed งานนะฮะแปลว่าถ้าใครที่แบบรับ job พิเศษได้ก็รับ job หรือว่าหาเงินพิเศษได้ก็หานะครับแต่ว่าใครที่หาอยู่นะฮะช่วงวันนี้จะสะดุดนะครับคืองานพิเศษหรือว่างานแบบโดยทั่วไปวันนี้ยังไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินนะครับยังคาดหวังเรื่องการเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องประคองประคองไว้ก่อนแล้วกันนะฮะจริงๆคนราศีสิงห์นะครับในเรื่องของการงานนะครับในช่วงวันนี้สิ่งที่จะ ต้องระวังคือการสั่งงานปุบปับฉับพลันนะครับบางทีมันเป็นหรือว่าแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับสั่งการสั่งงานจากหัวหน้ามาที่เราหรือว่าเราส่งต่อไปที่ลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้การประสานงานมันต้องเร็วว่องไวแล้วก็เผื่อเวลาด้วยนะพยายามอย่าแบบเร่งเกินนะครับเดี๋ยวมันเครียดนะไม่ใช่เราเครียดคนเดียวคนอื่นเขาก็เครียดนะครับเจอแต่งานเร่งเร่งเร่งอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันทะเลาะกันนะแล้วก็ต่อมาเรื่องความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการพบเจอพูดคุยทำอะไรด้วยกันนะครับเรียกว่าดวงเสริมกันและการปรึกษาหรือต่างๆนานาด้วยกันประมาณนี้ครับแล้วก็ท่านที่ค้าขายนะครับในช่วงวันนี้ต้องพยายามนะครับวันนี้เป็นวันที่ขายของกระจุกกระจิกได้ดีฉะนั้นถ้าสมมติคุณมีสินค้าหรือ product นะครับลองเอาอะไรที่มันแบบอาจจะไม่ค่อยได้เอามาขายนะครับหรือว่าอะไรที่มันขายกระจุกกระจิกเล็กน้อยที่ราคาไม่สูงนักนะประมาณนี้เอามาโปรโมทได้นะครับสมมุติราคาโดยทั่วไปของคุณนะครับที่ สินค้าเรามีอยู่ราคาละ100นะครับเราก็หาอะไรที่มันสัก50หรือ60หรือหาโปรโมชั่นอะไรที่เหมือนกับกดราคาหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังได้กำไรอะไรประมาณนะครับใครที่อยากจะทำโปรช่วงนี้ครับทำตามดาวพวกนี้ได้เลยนะครับก็เรียกว่าได้กำไรน้อยหรือว่าราคาต่อชิ้นถูกลงนะครับแต่ว่ามันจะได้จำนวนหรือปริมาณที่พอเพียงแล้วก็ได้มากกว่าที่เราขายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนะโอเคครับเรื่องของ ความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังดูแลพิเศษนะฮะคือการเข้าใจผิดนะครับอาจจะมีเหตุให้แบบคุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องหรือคุยแล้วก็มีปัญหาแล้วก็จุกกระจิกเล็กๆน้อยๆต่อกันประมาณนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังวาจาระวังการเข้าใจผิดนะครับบางทีเข้าใจถูกแหละนะแต่ว่าต้องอารมณ์อร่วยถ้าต้องปะทะกับแฟนเรายอมไว้ก่อนดีนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็ยอมแบบมีเชิงหน่อยก็ดีนะครับประมาณนี้แหละนะอย่าไปทะเลาะกันยาวเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกเนาะโอเคต่อมาไม่ใช่เราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่เบื่อเรื่องหลังเบื่อนะครับคนราศีสิงห์แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในวันนี้คือ1ร้อนในครับเจ็บลิ้นเจ็บคอเจ็บปากกระพุ้งแก้มหรือเป็นภูมิแพ้กันนะครับทานอะไรต้องระมัดระวังหน่อยนะครับมีเสมหะพวกนี้นะฮะระวังเรื่องการหลับนอนให้พอนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะครับเลือกอะไรที่มันทานแล้วดีต่อร่างกายเรานะครับแล้วก็อย่าทานรสจัดนะฮะแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวครับในช่วงนี้คือบุดวงตาสายตาแล้วก็ช่วงนี้มึนๆศีรษะเนาะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเขาไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวช่วงนี้ดูแลร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาชาวราศีกันนะฮะในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับหวังผลเรื่องการเงินพอได้อยู่ครับดาวพระจันทร์ยังอยู่ในจุดเรือนภพกดุมภะคือเงินทองของคนราศีกันนะครับฉะนั้นก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษพิเศษหรือว่าค้าขายโอเคยังพอที่ได้ทำกำไรพอได้อยู่นะแล้วก็การคุยเจรจาติดต่อต่อรองช่วงนี้ดาวพระจันทร์เป็นเขาเรียกเป็นศูนย์ยาพาหะแปลว่าอยู่หน้าเรานะครับพระจันทร์มันนำเรานะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับหลากหลายอย่างเพราะว่าดาวพระจันทร์มาจากภพลาภะด้วยแสดงว่าช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสต้องพยายามทำนิสัยเหมือนดาวพระจันทร์นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีความอบอ้อมอารีเหมือนพระจันทร์เป็นแม่นะครับพระอาทิตย์เป็นพ่อเพราะฉะนั้นเราก็มีความอบอ้อมอารีนะครับใน นิสัยในช่วงวันนี้แล้วก็อารมณ์อร่วยได้แล้วก็ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยเหลือนะครับวันนี้จะเป็นวันที่คนประทับใจ ตัวเราหรือผลงานรอบข้างของเราด้วยนะครับแล้วก็ต่อมา เรื่องของ ท่านที่ตั้งใจนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าค้าขายลงทุนอะไรก็ตามในช่วงนี้ครับมีข่าวดีนะอาจจะเป็น ยุ่งยุ่งวุ่นๆหน่อยแต่ว่ายังเป็นข่าวดีนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับคนโสดวันนี้ว่าไปถ้าอยากเจอใครสักคนหนึ่งก็เจอได้นะแต่ว่าช่วงนี้มันก็เรียกว่าร้อนใจมีเรื่องร้อนใจนะครับมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายกายใจที่บอกใครไม่ได้ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณคุยกับคนที่เราสบายใจได้นะครับวันนี้ก็ดีหรือปรับทุกข์นะครับวันนี้เป็นวันแห่งการพูดคุยแล้วก็ระบายแล้วก็ เล่านะครับเรื่องต่างๆนานาที่เราอยากให้เขาแบบ ได้ยินได้ฟังนะครับวันนี้ก็ดีนะครับวันนี้เหมาะกับการคุยแล้วเข้าใจกันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่อยู่ในวัย ไม่ใช่วัยดีนะเขาเรียกว่าท่านที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการพบเจอหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันนะเป็นวันที่จริงๆก็เหมาะกับการช่วยเหลือกันและกันแล้วก็เรียกว่าให้ไอเดียแล้วก็เป็นให้กำลังใจกันและกันนะครับวันนี้ดีเป็นพิเศษนะวันนี้เพราะฉะนั้นใช้ปากในการให้กำลังใจเขาแล้วการกระทำนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าเขาก็โฟกัสแล้วเขาก็แกว่งในสิ่งที่เขาเป็นอยู่หรือว่างานที่เขาทำอยู่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เหมาะกับการที่จะ ช่วยเหลือเขานะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องดูแลมากๆข้อแรกเลย1กรดไหลย้อนข้อที่2ครับร้อนในครับอย่าอยู่แถวๆคู่กันนะฮะแล้วก็สายตามีปัญหานะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้ยังเป็นเรื่องของการปวดหลังข้างล่างอยู่หรือปวดเอวปวดสะโพกเนี่ยนะฮะกับหัวเข่าด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องนี้ช่วงนี้จะมึนๆงงๆนะครับฉะนั้นแปลว่าหนึ่งอาจจะต้องพักผ่อนให้พอข้อ2นะครับช่วงนี้มีอะไรที่ต้องคิดหลากหลายอย่างพร้อมๆกันเยอะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความคิดด้วยนะฮะอะไรที่มันคิดแล้วทุกข์ใจอย่าไปคิดมันนะครับเรามีชีวิตเหลืออยู่เพื่อความสุขเป็นหลักนะครับเท่านั้นท่องไว้เนาะแล้วก็ความสงบด้วยนะครับโอเคนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะคนราศีกันนะครับในช่วงวันนี้ท่านที่ตั้งใจจะพูดคุยหรือว่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญวันนี้ได้นะแนวโน้มจะสำเร็จด้วยนะครับ มาดูบทสรุปบ้างนะครับเริ่มที่คนราศี ไม่ใช่มังกรราศีกรกฎนะฮะ คนราศีกรกฎนะครับราศีธาตุน้ำนะวันนี้เด่นนะครับในเรื่องของการพูดคุยทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องทำอะไรพยายามอรุ่มอร่วยนะครับจะดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์ข้อหนึ่งนะวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีสันสดใสแล้วก็เน้นสีมงคลครับแล้วก็เรื่องของ ท่านที่ตั้งใจนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามนะ พยายามนะครับวันนี้ต้องมีสมาธินะครับผมว่าเน้นเรื่องสมาธิแล้วก็อย่าเสี่ยงนะครับแล้วก็ช่วงนี้แต่งหน้าวันนี้แต่งอ่อนๆนะครับต่อมาชาวราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ของราศีสิงห์เสื้อผ้านะครับเน้นทูโทน2สีแล้วก็เรื่องของหน้าแต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าแบบเข้มๆได้นะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้เป็นวันที่มีงานหลากหลายอย่างแต่ว่าระยะนี้เป็นงานแก้ไขแก้ปัญหาแล้วก็เป็นงานเร่งด่วนแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะฉะนั้นรีบดีๆนะเดี๋ยวจะมีงานด่วนเข้ามาอีกนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าในช่วงปลายสัปดาห์นะครับมีอะไรที่มันต้องแก้ไขแล้วก็ต้องทำด่วนนะครับประมาณนี้แหละต่อมาครับชาวราศี จะว่าไปเนาะคนราศี อะไรนะเดี๋ยวก่อนราศีสิงห์นิดนึงนะฮะราศีสิงห์นะครับวันนี้นะครับเรียกว่าเสน่ห์นะครับจะเติมนิดนึงนะใช้สีมงคลเน้นสีมงคลเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เสื้อผ้านอกจาก two-tone นะครับใช้ จะบอกว่าสีเข้มๆก็ได้นะครับอันนี้ต้องฝากไว้นะโอเคต่อมาชาวราศีกันย์ครับวันนี้เสน่ห์ของราศีกันย์นะครับหนึ่งเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีอ่อนๆสีเบาๆสีสบายๆแล้วก็ว่าสีแบบโทน earth tone นะก็ได้หรือว่าสีที่แบบดู relax ประมาณนี้ครับหรือว่าข้าวของเครื่องใช้วันนี้ต้องแบบดู relax ดูสบายๆนะครับประมาณนี้แหละบางคนแบบอะไรที่อลังการกับความเรียบง่ายเน้นความเรียบง่ายนะครับแล้วก็วันนี้แต่งหน้าก็แต่งอ่อนๆนะครับแล้วก็ กิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้ก็เป็นไปได้จริงๆก็ด้วยดีนะครับโดยเฉพาะถ้าเน้นเรื่องของเงินนะครับจะดีพิเศษแล้วก็เน้นเรื่องของผลประโยชน์นะครับต่างๆนาวันนี้ก็จะดีพิเศษครับหรือว่าเน้นเรื่องการพูดคุยในเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญแนวโน้มที่จะสำเร็จก็มีเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคแต่ว่าช่วงนี้ระวังแบบเงินระวังคิดสับสนนิดนึงนะคนราศีกันนะครับมันจะคิดนู่นคิดนี่มีกูรูไว้ทำไรนะครับมีกูรูไว้ที่เป็นที่ปรึกษาและมีคนที่เรารักคนที่เราผูกพันคนที่เรารู้สึกดีด้วยนะครับปรึกษาก็ไว้ได้นะครับนี่ว่าจะช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างเราได้นะครับโอเคครบและขอบคุณที่ติดตามมากๆเลยแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับนอนหลับสบายขอให้นอนหลับฝันดีเนาะแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงวันรุ่งขึ้นนะครับก็ขอให้คิดสิ่งใดครับทำสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนานะครับขอให้เรื่องยากๆเป็นง่ายครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้เสมอฮะสวัสดีครับ